สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สำคัญมากในชีวิตของชาวราศีกรกฎ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะ ผ่านพลังงานจากไพ่ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งดีๆเราก็รับไว้นะเพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก เพียงแต่ว่าเราอาจจะฟังเป็นแนวทาง เพื่อระมัดระวังตัวนะระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะ จะมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ นะอะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย7เหรียญนะคะ 6ถ้วย Temperance Hangman นะคะ Page of Pentacles The Fool Hermit 10ถ้วยนะคะ 9ไม้เท้า และใบสุดท้าย 4ถ้วยนะถือเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ แล้วก็จะมีไพ่พระพิฆเนศนะ Spiritual Quest การแสวงหาความสุขนะแสวงหาความสำเร็จ มันเหมือนกับว่าชีวิตคุณกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จนะไปสู่ความยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้รับรางวัลแห่งความขยันนะรางวัลแห่งความสำเร็จ ความมานะพยายามบากบั่นของคุณนะไม่เสียเปล่านะคะนะเสียเหงื่อไม่เสียเปล่านะความสำเร็จกำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ก่อนหน้านี้ใครที่ลงทุนลงแรงนะทั้งแรงกายแรงใจมุ่งมั่นทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลกำไรนะสิ่งนั้นกำลังผลิดอกออกผลกำไรให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ เป็นรางวัลที่คุณลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนะความขยันขันแข็ง ความมานะพยายามนี่แหละนะที่จะพลิกนะคะพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้นราวเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆนะคะ เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นในเรื่องของการทำงานนะบางท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะทำงานที่ไหนมานานก็จะได้รับความไว้วางใจมากขึ้นนะได้ทำงานที่มีความสำคัญนะเป็นงานที่ยากนะหรือเราอาจจะได้ความไว้วางใจให้ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นก็ได้นะคะได้ up level เป็นหัวหน้านะได้ตำแหน่งงานที่ดีมีอำนาจในการสั่งการนะคะ มี ความแบบมีบารมี สามารถมีลูกน้องในการควบคุมได้นะคะคำพูดคำเจรจาของเราก็มีอำนาจนะจะมีอำนาจบารมีนะมีคนนับหน้าถือตานะมีตำแหน่งงานที่สูงขึ้นมีข่าวดีเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนงานหรืองานที่ทำอยู่จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะนะใครที่ทำงานมานานคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการทำงานนะใครคาดหวังเรื่องของตำแหน่งเรื่องของเงินเดือนเงินโบนัสเงินรางวัลต่างๆมีโอกาสสำเร็จนะอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะมีเกณฑ์ได้กลับไปเคลียร์อะไรเก่าๆอาจจะเป็นงานเก่าๆโปรเจกต์เดิมๆที่อาจจะถูกพักไว้แล้วคุณกลับไปปัดฝุ่นใหม่นะทำใหม่ให้มันดีมากยิ่งขึ้นอาจจะใช้ไอเดียดีๆนะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันดูล้าหลังสิ่งที่มันทันสมัยให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะนะได้ไปเคลียร์ในสิ่งที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังคุณสามารถจัดการได้เป็นอย่างดีนะคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียที่มันสามารถนำมาสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆนะใครที่ทำอาชีพที่ต้องใช้ความสามารถใช้ทักษะเฉพาะด้านนะคะเป็นช่างนะต่างๆช่างฝีมือนะคะนะช่างแกะนะช่างเสริมสวยนะช่างอุตสาหกรรมนะที่สร้างสรรค์ผลงานด้วยไอเดียด้วยฝีมือความสามารถพิเศษเนี่ยช่วงนี้ผลงานของคุณจะได้รับการโดดเด่นนะคะหรือใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายนะเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำธุรกิจซื้อมาขายไปทำธุรกิจที่ต้องติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาธุรกิจออนไลน์นะช่วงนี้เฮงปังดีมากๆนะช่วงกอบโกยของคุณเลยก็ขอให้เร่งทำเร่งสร้างนะยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยนะคะเราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะหาสินค้าที่มันหลากหลายนะคะทำการตลาดให้ดีนะ พยายามเปิดรับมุมมองใหม่ๆอะไรเดิมๆบางทีมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะเราก็ต้องเปิดรับอะไรใหม่ๆคือแค่เราเปลี่ยนความคิดอะมันก็สามารถพลิกชีวิตของเราให้ดีขึ้นเราเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะหรืออะไรที่เราทำไม่เป็นนะเราก็ขอให้ลองเปิดใจลงมือทำอย่าเพิ่งคิดในแง่ลบอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ลองลงมือทำดูก่อนนะคะคุณอาจจะทำได้ดีเกินคาดก็ได้นะอย่าดูถูกความสามารถตัวเองนะคุณมีดีอะไรในตัวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะใครจะดูถูกเราช่างเขานะเราอย่าดูถูกตัวเราเองก็พอนะคะบางท่านอาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์กดดันนะคะอยู่ใน เหตุการณ์วิกฤตนะอยู่ในความทุกข์ความ ทรมานนะคะ อาจจะจมปากอยู่กับความล้มเหลวอะไรบางอย่างนะก็พยายามสลัดนะคะ สิ่งที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตนะเราเสียใจได้เราเศร้าได้ แต่เราก็ต้องพยายามลุกขึ้นมาใหม่นะคะ ชีวิตต้องก้าวเดินไปข้างหน้านะชีวิตของคุณกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จ ก้าวไปสู่ความสุขความสมหวังนะคะนะถ้าเราโมแต่จมกับสิ่งที่มันไม่ดีนะไม่ยอมที่จะหลุดพ้นจากมัน เราก็จะไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะนะดังนั้นอะไรที่มันไม่ดี สิ่งที่มันเป็น toxic ต่างๆนะเราสลัดมันทิ้งไปเพื่อเปิดรับสิ่งดีๆนะเรื่องราวดีๆ รวมถึงคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเราด้วยนะคะ บางท่านช่วงนี้มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวนะเดินทางไป ร่วมกิจกรรมดีๆนะคะ เกี่ยวกับที่ทำงานก็ได้นะคะ หรืออาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตานะไปรับพลังงานบวกดีๆทำงานมาเหนื่อยบางทีก็ต้องพักผ่อนบ้างนะคะนะไปพักผ่อนหรือไปทำกิจกรรมที่จะทำให้เรามีความสุข คือถ้าไปหมกมุ่นกับเรื่องของการทำงานมากเกินไป มันจะรู้สึกเบื่อนะทำอะไรบางอย่างมากเกินมันจะเบื่อ มันจะหมดพลังหมดไฟนะคะ เราก็ต้องไปเติมพลังบวกสร้างพลังใจกับการ ทำอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะไป เดินไปสู่โลกใบใหม่นะไปอยู่กับสังคมใหม่ๆนะคะ มันก็จะทำให้เรามีมุมมองความคิดในการใช้ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ การได้เข้าสังคมใหม่ๆ มันก็ทำให้เรารู้จักผู้คนหลากหลาย เป็นการเปิดโอกาสนะให้เราได้เจอหนทางในการทำมาหากินก็เป็นไปได้นะคะนะเรื่องของการทำงานช่วงนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าก้าวกระโดดในหน้าที่การงาน งานที่ทำอยู่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น หรือหากใครจะเปลี่ยนงานก็มีโอกาสได้เจองานที่ดีที่เหมาะสมกับความสามารถ ใครกำลังมองหางานทำอยู่นะคะ ก็อาจจะมีคนรู้จักนะที่จะช่วยหางานให้ทำนะคะ เรื่องของการเงินนะก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษ เงินโบนัส คือเงินนอกเหนือจากเงินประจำที่เราได้นะคะนะเป็นเงินที่ได้มาแบบเกินความคาดหมายด้วย เงินของเรานะก็ต้องเป็นของเราคาดหวังเงินจากที่ไหนไว้นะคะ ก็มีโอกาสได้มาเป็นของเรา คือเหมือนกับว่าถ้าเราทำบางสิ่งบางอย่างแล้วผลตอบแทนนั้นนะมันอาจจะได้ล่าช้าบ้าง หรือเรากำลังรอคอยเงินสักก้อนหนึ่งนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินนั้นมาเป็นของคุณ ก็อย่างที่บอกไปว่าอะไรที่มันเป็นของเรานะเราก็จะได้มันมานะคะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่มาจากความสามารถมาจากความขยันขันแข็งของตัวคุณเองนะแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะคะ พอคนเราเติบโตขึ้นนะมีครอบครัวภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะตามตัวเราไปเลยนะคะนะก็อย่าได้ท้อเพียงแต่ว่า เราหาเงินได้เยอะนะค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะตามไปด้วยแต่เชื่อว่าคุณสามารถจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะนะช่วงนี้คุณก็บริหารจัดการเรื่องของการเงินค่อนข้างลงตัวดีมากๆเรื่องของการทำงานก็อาจจะทำงานเยอะมากหน่อยนะอาจจะด้วยหน้าที่การงานที่มันเพิ่มมากขึ้นความที่ได้รับความไว้วางใจให้ทำงานสำคัญมันอาจจะมีเครียดบ้างนะคะท้อบ้างแต่ก็ขอให้สู้ๆเพราะสิ่งที่คุณทำนี่แหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในภายภาคหน้านะทำให้คนในครอบครัวได้อยู่อย่างสุขสบายด้วยนะคะคนในครอบครัวก็คอยเป็นกำลังใจคอย support ให้กับคุณดีมากๆส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนมีคู่นะช่วงนี้คนมีคู่อาจจะ ความรักช่วงนี้อาจจะดูจืดจางไปบ้างอาจจะด้วยต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลานะคะเพราะว่ามีภาระหน้าที่เรื่องของการทำงานนะบางคู่นี่ต่างคนต่างทำงานเจอกันน้อยมากนะคะขนาดอยู่บ้านเดียวกันนี่นะพูดกันนี่นับคำกันได้เลยก็อย่าให้ความสัมพันธ์มันเหินห่างโดยเด็ดขาดนะหาเวลาอยู่ด้วยกันบ้าง คุยกันเปิดใจคุยกันเรื่องสัพเพเหระต่างๆนะคะถามสารทุกข์สุขดิบต่อกันบ้างคือแสดงความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันบ้างนะไม่มีเวลาไม่เป็นไรแล้วก็ส่งข้อความให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่าให้ความหวานนะ มันจางหายไปนะคะก็ต้องพยายามกระชับความรักความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะเคยรักกันหวานชื่นยังไงก็ต้องมีความเสมอต้นเสมอปลายนะรักกันหวานชื่นอย่างนั้นตลอดไปคือความรักนะคะคนรักกันเนี่ยมันต้องหล่อเลี้ยงด้วยการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะความรักถึงจะไปกันรอดนะคะนะบางคู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายการสร้างครอบครัวที่มีความสุขหรือมีการวางแผนนะวางแผนที่จะมีลูกมีบุตรวางแผนซื้อทรัพย์สินร่วมกันด้วยนะคะนะความรักก็ถือว่าค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าอย่าละเลยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะก็ควรดูแลใส่ใจกันให้มากขึ้นนะคะส่วนคนโสดนะช่วงนี้ก็ค่อนข้าง puppy love เลยนะคะคือมีคนคุยเยอะแหละนะคะนะหนึ่งในนั้นอาจจะมีคนที่จริงใจนะคนที่เป็นคู่บุญคู่บารมีคุณหรือเปล่านะแต่เราก็ต้องดูคนให้ดีๆด้วยนะคะนะไม่ใช่มาคนเดียวคือชีวิตของคุณมันมีคนเข้ามาเยอะนะคะนะเราก็ต้องดูคนให้ดีๆอย่าใจร้อนในเรื่องของความรักนะเวลานี่แหละที่จะช่วยคัดสรรคนดีๆให้อยู่กับคุณนะคะนะใครดีกับเราเดี๋ยวจะมีเซนส์บางอย่างที่บอกได้เองว่าใครคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะถ้าเขาคือคู่บุญคู่บารมีนะคู่เวรคู่กรรมที่มีบุญสัมพันธ์กันนะเดี๋ยวมันก็จะมีเหตุให้ได้มาเจอกันได้มาทำความรู้จักกันมันจะมีสัญญาณบางอย่างที่บอกได้ว่าเขาคือคนนั้นคือคนที่ใช่นะหรือคุณสองคนคือคู่ที่ใช่ของกันและกันนะคะมันจะมีสัญญาณบางอย่างมีเซนส์บางอย่างที่บอกได้เองนะว่าคุณสองคนเป็นคู่แท้คู่บุญคู่บารมีนะคะเพียงแต่ว่าเราต้อง อย่าใจร้อนค่อยเป็นค่อยไปนะความสัมพันธ์ถึงจะยั่งยืนนานนะคะก็เป็นช่วงที่คนโสดดูแล้วนะมีเกณฑ์ที่จะหายโสดสูงมากๆแต่ถ้าใครเลือกจะอยู่เป็นโสดก็ได้นะคะนะบางคนมีความสุขกับการอยู่คนเดียวนะก็ไม่เป็นไรนะคะนะการเป็นโสดมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมีความสุขซะด้วยซ้ำนะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วแต่เลยว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนนะและนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สำคัญของชาวราศีกรกฎนะคะก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากการกระทำของตัวเราเองนะใครทำยังไงได้อย่างนั้นทำดีย่อมได้ดีนะคะนะทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ